จิตนี้เป็นของละเอียดมาก ในส่วนแห่งร่างกายของเรา ไม่มีส่วนใดที่จะ ละเอียด ยิ่งกว่าจิตดวงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ แทรกสิงอยู่ภายในจิต จึงกลายเป็นของละเอียดไปตามๆกัน ศาสนธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า นับจำนวน 84,000 พระธรรมขันธ์ ล้วนแล้วแต่เป็นอุบายวิธี ที่สอนให้ ผู้รับศึกษาจากพระองค์ท่าน ปฏิบัติต่อเรื่อง จิตใจเป็นของสำคัญ จะเกี่ยวกับงานทางโลก ก็ต้องถือใจเป็น หัวหน้างาน เกี่ยวกับงานภายใน โดยเฉพาะ ก็ต้องเกี่ยวกับใจ เป็นหัวหน้าอีกเหมือนกัน ผู้ได้รับการอบรมทางด้านจิตใจ ให้มีความเคยชินต่อเหตุผล พอสมควรแล้ว จะดำเนินทางโลก หรือปฏิบัติต่อโลก ก็มีความสม่ำเสมอ รู้ความหนักเบา ของจิตที่ทำ หรือสภาพความเป็นอยู่ของโลกกับตนเอง ไม่ผาดโผน และไม่ทำความล่มจม แก่ตน ผู้ดำเนินทางด้านธรรมะโดยเฉพาะ ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน การข้ามแม่น้ำถือเรือเป็นสำคัญ ผู้จะปฏิบัติ เพื่อความสุขความเจริญ ตั้งแต่เบื้องต้น จนถึง จุดสุดท้ายก็ต้องถือหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะสามารถ นำจิตใจของเราให้เป็นไปเพื่อ ความประสงค์ และถึงจุดหมายปลายทาง อันเยี่ยมยอดได้ ในหลักธรรมทั้งมวลที่ พระพุทธเจ้าประมวล มาไว้ สรุปความแล้ว เรียกว่าเป็นสวากขาตธรรม คือธรรมที่พระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วทั้งนั้น และสามารถจะรับรองผลจากการดำเนินที่ถูกต้อง ของผู้บำเพ็ญ ที่ให้ชื่อว่านิยานิกธรรม นำความขัดข้องยุ่งเหยิงออกจาก ผู้ปฏิบัติ ตามพระศาสนาคนนั้น ออกได้เป็นลำดับลำดับ ฉะนั้นท่านจึงเรียกว่านิยานิกธรรม เป็นผลสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติชอบด้วยสวากขาตธรรม หลักของศีลในครั้งพุทธกาล รู้สึกว่าไม่ค่อยมีมากมายนะ แต่เมื่อมีความ ผิดมาก ที่แสดงออกทางกายวาจา สำหรับผู้ปฏิบัติ ตามพระพุทธเจ้ามีจำนวนมาก เรื่องก็จึง กลายมาเป็นบทบัญญัติ เป็นสิกขาบทขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ พระที่ท่าน มีศีลประจำที่เด่นชัด ว่ามี227ข้อ แต่ถ้า จะดูตามหลักของพระวินัย ที่เป็นอนุบัญญัติคือบัญญัติขึ้นทีหลังนั้น จำนวนมากมาย เป็นพันๆนี่คือบัญญัติตามความเคลื่อนไหว ของผู้กระทำผิด และในครั้งนั้น เฉพาะอย่างยิ่งเวลาพระพุทธเจ้าแสดง ธรรมแก่พระเบญจวัคคีย์ทั้งห้า ไม่ค่อยจะได้ปรารภถึงเรื่องศีล เพราะท่านเหล่านั้นก็ เป็นผู้มีศีลห้าอยู่แล้ว ภายในตัวโดยสมบูรณ์ และท่านก็เป็นนักบวช ตามความนิยมของคนในสมัยนั้น เป็นฤาษีหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบแต่ไม่ได้เป็นเพศพระเหมือนอย่าง พระในพระพุทธศาสนาของเราทุกวันนี้ แสดงถึงเรื่องเบเมภิกขเว ที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ให้เหมาะกับนิสัยของท่านเหล่านั้น ซึ่งมีความละเอียด สมควรที่จะรับธรรมะ ขั้นสูงเป็นลำดับขึ้นไปได้แล้ว จึงไม่จำเป็นจะต้องแสดงอุบายวิธีต่างๆให้ฟังมากมายเหมือนอย่าง แสดงให้พวกเราทั้งหลายฟังทุกวันนี้ ที่ท่านแสดงไว้ทุกวันนี้มีจำนวนมากและนอกจากนั้นเกจิอาจารย์ ยัง แต่งขึ้นอีกมากมาย ทีนี้หลักธรรมซึ่งเป็นความจริงจริงๆจนจะไม่ปรากฏ เพราะ ผู้แต่งก็แต่งขึ้นมากมาย แต่การแต่งสำคัญอยู่ที่จิตใจ ถ้าจิตใจมีกิเลสอยู่แล้วแต่งก็ต้องเพื่อเข้าตัวเสมอ นี่แหละที่จะทำ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้กลายเป็นของปลอมไปโดยไม่รู้สึก ถ้าจิตเป็นจิตที่บริสุทธิ์ด้วยดีเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าและสาวก ท่านแล้ว พูดออกมาคำใดก็เป็นอรรถเป็นธรรมล้วนๆเพราะใจเป็นธรรมอยู่แล้ว ไม่มีการเข้าตัว เหมือนอย่างสามัญชนเรา ธรรมจึงเป็นธรรมล้วนๆไม่ได้มีโลกเคลือบแฝงอยู่ภายในธรรม ที่ท่านแสดงไว้นั่นเลย วิธีปฏิบัติ ในการอบรมจิตใจของเรานี้ โปรดอย่าได้คาดคะเน ในขณะที่ทำ ขอให้ตั้งจิตของเราไว้ กับบทธรรมบทนั้นๆและให้รู้กันอยู่ซึ่งหน้า จะปรากฏผลดีชั่วอย่างไรขึ้นมา ก็ให้รับรู้กันที่นั้น อย่าได้คาดหมาย ออกไปสู่ภายนอก จากวงของจิต ที่ทำหน้าที่อยู่กับ อาการหรือบทธรรมนั้นๆนี่แหละชื่อว่า จิตได้วางตนโดยถูกต้อง ผลคือความสงบเยือกเย็นจะค่อยปรากฏขึ้นมา จิต ที่ไม่ค่อยจะได้รับความสุขหรือความสงบ นั้นนอกจากเนื่องจากกระแสของใจ ตัวเอง ซ่านออกไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ต่างๆ ไม่มีเขตแดน จิตไม่ทรงตัวอยู่ได้ตามลำพังของตน เพราะฉะนั้นในธรรมบทหนึ่งท่านจึงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบย่อมไม่มี นี่ท่านว่าอย่างนั้น คำว่าความสงบในบทแห่งสันตินี้หมายถึงความสงบโดยหลักธรรมชาติของท่าน จะตัดออกก็ไม่ได้ จะเอามาเพิ่มเติมก็ไม่ใช่เป็นหลักธรรมชาติ คือจะกลายจากสันตินั้นไปเสีย ท่านจึงว่าไม่มีความสุขอื่นใดจะเสมอด้วยความสงบโดยหลักธรรมชาติ คือหมดสิ่งที่เคลือบแฝง โดยสิ้นเชิงแล้ว นี่คือจิตของพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน เป็นจิตอย่างนี้ คือสันติอยู่ตลอดเวลา ทั้ง เวลาเข้า ภาวนาทั้งเป็นเวลาปกติ เพราะสันตินั้นไม่ได้ละ บทบาท จาก ความสงบ อันแท้จริงของตน จิตของเรา ที่ไม่เป็นเช่นนั้น ย่อมมีสูงสูงต่ำต่ำ เวลาสงบก็ต้องมีอาศัย สิ่ง ต่างๆเช่นธรรมะเป็นต้น เคลือบแฝงอยู่ภายในนั้น มีลมหายใจ เป็นอารมณ์ หรือพุทโธเป็นต้น แต่จำเป็นที่เราจะต้องทำเช่นนั้น เพราะเป็นหลักพึ่งพิงของใจ เมื่อใจยังไม่ได้ที่พึ่ง เพราะอันสมควรภายในตัวเองแล้วต้องหาสิ่งภายนอกมาเป็นที่เกาะ เหมือนเด็กเดินตามผู้ใหญ่ ถ้าไม่สามารถจะเดินได้ด้วยลำพังตัวเอง ก็ต้องอาศัยพ่อแม่ จับมือแล้วจูงไป เดี๋ยวก็ค่อยเดินไปตามหลัง ต่อเมื่อมีกำลังแล้ว เขาก็ไปตามลำพังของเขาได้ โดยไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ ลักษณะของจิตที่ต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องชักจูง ก็ต้อง เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คอยสังเกต ความรู้สึกของเรา กับอาการ แห่งธรรม ที่เรานำมากำกับขับใจ เช่นอานาปานสติ ให้กำหนดรู้ความสัมผัสของลม สัมผัสมากน้อย หนักเบา สั้นหรือยาว ให้ทำความรู้อยู่เฉพาะนั้น จิตเมื่อทำความรู้อยู่ กับลมหายใจโดยความติดต่อ จะค่อยรวมกระแสของตนเข้ามา สู่ลมนั้นโดยเฉพาะ จากนั้นแล้ว ลมก็จะละเอียดลงไป หรือปล่อยจากลมนั้น ทรงตัวเองอยู่ได้ด้วยความสงบสุข นี่วิธีที่จะ ทำให้เห็นผลประจักษ์ ในขณะที่ ภาวนา เมื่อเราทำได้ตามที่กล่าวมานี้ ความสงบเยือกเย็นภายในใจ จะต้องมีได้ด้วยกัน ไม่ว่าผู้เริ่มฝึกหัด ไม่ว่าผู้ฝึกหัดมานานแล้ว ถ้าถูกวิธี ต้องปรากฏผลขึ้นมาเป็นความเย็นใจ ผู้จะกำหนดพุทโธ ก็ให้ทำความรู้อยู่กับพุทโธ พุทโธจะ ปรากฏขึ้นมาจากจิตขณะไหน ทั้งขณะที่ปรากฏขึ้นทั้งขณะที่ดับไป ก็ให้มีความรู้อยู่จำเพาะ ความเกิดหรือความดับแห่งคำบริกรรมคำนั้นๆ สติให้มีติดต่ออยู่กับคำบริกรรมของตน เราไม่ต้องสำคัญว่า ธรรมบทนี้เป็นธรรมขั้นต่ำ เป็นธรรมขั้นสูง ข้อนี้เทียบกันได้กับยาแก้โรค ยาที่นำมาแก้โรค ขนาดใดที่ถูกกับโรคของเรา ขนาดนั้นเป็นยาที่ มีคุณต่อร่างกายของเรา เราต้องนำยาขนาดนั้นมารักษาเป็นประจำจนกว่าว่าโรคจะมีความเปลี่ยนแปลงไป หรือหายไป เราจึงจะหมดความจำเป็นกับยาขนาดนั้นๆ เพราะยาขนาดใดไม่ถือว่า เป็นขนาดที่ต่ำหรือสูง คุณภาพของยานั้นเพื่อจะแก้โรคเท่านั้น ลักษณะแห่งธรรมทุกบททุกบาท ก็ย่อมมีนัยยะเช่นเดียวกันกับยา ไม่ว่าพุทโธไม่ว่าธัมโมไม่ว่าสังโฆ ตลอดถึงอาการแห่งกาย ทั้งภายนอก ทั้งภายใน ทั้งสภาวะ อื่นๆเมื่อเรานำมาพิจารณา เพื่ออรรถเพื่อทำเพื่อถอดถอนตนเองแล้ว สภาพที่กล่าวมานี้ทั้งหมด จะกลายเป็น ยาคือธรรมโอสถขึ้นมาภายในจิตใจ โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าสภาพนั้นต่ำสภาพนี้สูงสภาพนั้นเป็นสภาพภายนอกสภาพนี้เป็นสภาพภายใน แต่เป็นสภาพที่จะ แก้ไขจิตใจของเรา ให้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญหรือความเฉลียวฉลาดถอดถอนตนออกได้เป็นลำดับลำดับเช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้ปฏิบัติ ภาวนา จึงไม่ควรถือว่าบทธรรมบทนั้นๆหรือบทนั้น เป็นธรรมสูงบทนี้เป็นธรรมต่ำ สิ่งที่ เป็นเครื่องผูกมัดจิตใจของเรานั้น ให้ถือว่าเป็นส่วนต่ำเสมอไป ที่เราจะถอดถอนออก ให้หมดจากจิตใจไปได้โดยอุบายหรือวิธีต่างๆตามแต่ความแยบคายของผู้นั้นจะนำมาปฏิบัติต่อตนเอง นี่เป็นหลักสำคัญสำหรับผู้บำเพ็ญ ศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สามารถจะยังผลให้ประจักษ์แก่ผู้บำเพ็ญ โดยไม่ ไปรออยู่ ข้างหน้าข้างหลังที่ไหน ขอแต่ว่าเราบำเพ็ญ ตัวเหตุลงให้ถูกต้อง ผลจะค่อยปรากฏขึ้นมาเป็นลำดับ ตามกำลังแห่งเหตุที่เราได้ทำไว้มากน้อย ให้เราคิดดูเช่นพระพุทธเจ้าของเรา ก็ไม่ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเคยไปชมพระนิพพานมาก่อน ความบริสุทธิ์ของใจ พระองค์ท่าน ก็ยังไม่เคยมีมาก่อนเลย และไม่มีใครแนะนำพร่ำสอนพระองค์ท่านไว้ว่า นิพพานอยู่ที่ไหนหรือนิพพานมีลักษณะเช่นนี้ ความสิ้นสุดแห่งทุกข์ จากใจเป็นเช่นนั้นเช่นนั้น ไม่มีใครจะสามารถชี้ช่องบอกทางพระองค์ท่านไว้เลย แต่เมื่อพระองค์บำเพ็ญให้ถูกตามหลักของธรรมชาติที่มีในพระองค์ท่าน เป็นลำดับไปแล้ว ก็ทรงรู้เห็นได้ เป็นระยะระยะ จนกลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมา และท่านกล่าวไว้ใน ปัจจัยการ คืออวิชชาปัจจยาสังขาราก็ดี ธรรมที่กล่าวนี้ ไม่ใช่จะอยู่ในพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว แท้จริงอวิชชาปัจจยาสังขารานั้น เป็นประวัติของเรื่องจิตใจ พวกเราทุกๆท่าน ความเป็นมาที่เกี่ยวเนื่องกับอวิชชาเป็นเจ้าเรือนนั้น ต้องพาให้วกเวียนท่องเที่ยว เช่นเดียวกันหมดทุกรูปทุกนามบรรดาจิต ที่มีความรู้สึกตัวอยู่ ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคล จะต้องดำเนินตามแนวทางของอวิชชาด้วยกัน ฉะนั้นคำว่าอวิชชาเพียงคำเดียวเท่านั้นจึงกระเทือนไปหมด ทั้งโลกธาตุ ไม่นิยมว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล อินพรหมเทวบุตรเทวดาที่ไหน เพราะท่านเหล่านี้ เป็นผู้มีอวิชชาอยู่ด้วยกัน และธรรมะที่จะนำมาแก้อวิชชานั้น ก็คือเรื่องของความเพียร ตามที่เคยได้กล่าวไว้แล้ว เช่นเราเพียรภาวนา เดินจงกรม เพียรพินิจพิจารณา ในธาตุในขันธ์ในอายตนะแยกส่วนแบบแบ่งส่วนออกให้เห็นชัดในสิ่งเหล่านี้ ก็เพื่อจะ ให้เห็นเรื่องของอวิชชาคือความรู้ไม่แจ้งชัดของพวกเรานั่นเอง อะปฏิเสธ วิแปลว่าแจ้ง ญาแปลว่ารู้ นี่ตามปริยัติ เอาญาเป็นชา วิชาแปลว่าความรู้แจ้ง อวิชชารู้แต่ไม่แจ้ง แต่ว่าไม่รู้ก็รู้อยู่ด้วยกัน แต่ไม่ได้รู้แบบวิชาล้วนๆมีวิธีจะบำเพ็ญเพื่อจะรู้แจ้งในส่วนเหล่านี้ จึงจำเป็นที่เราจะต้องอบรมเริ่มต้นแต่ เห็นความสงบเยือกเย็นของจิตใจเราไปเป็นลำดับ ที่ท่านให้ชื่อว่าสมาธิ บ้างหรือความสงบบ้าง ลักษณะของจิต ที่ลงสู่ความสงบนั้นมีผิดแปลกกันอยู่บ้าง ตามแต่จริตนิสัยไม่เหมือนกัน บางนิสัยก็ค่อยสงบลงไปสงบลงไป แล้วลงถึงที่แห่งความสงบ พักอยู่ โดยความรู้ของตนเอง ไม่เกี่ยวกับสิ่งใดมา เคลือบแฝง คืออารมณ์ไม่มีในขณะนั้น นี่ท่านก็เรียกว่าจิตสงบลงได้ บางรายก็ รวมลงไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับ คนตกเหวตกบ่อ แต่เมื่อถึงที่แล้ว ก็ทรงความรู้ของตนไว้โดยเฉพาะเช่นเดียวกัน นี่ท่านก็เรียกว่าจิตรวม แต่เราอย่าได้คาดคะเนใน ความรวมของจิตทั้งสองประเภทนี้ ให้นอกไปจากหลักธรรมที่เรากำลังบำเพ็ญ พยายามสอดรู้อยู่ตามหลักธรรมหรือบทธรรมที่เรานำมาพิจารณา หรือบริกรรมอยู่นั้น อย่างใกล้ชิด จิตของเราที่รับความสงบ เยือกเย็นภายในตนเอง ในขณะที่ภาวนานั้น ทุกๆรายจะต้องปรากฏเป็น ความอัศจรรย์หรือแปลกประหลาดภายในตัว ด้วยกัน และเกิดความยิ้มแย้มแจ่มใสเกิดความพออกพอใจและเกิดความแปลกประหลาด ภายในใจ นอกจากนั้น แล้วยังจะเป็นเหตุให้เพิ่ม ความภาคความเพียรความขยัน มั่นคงต่อหน้าที่ ที่ตนจะพึงทำเพื่อให้จิตเป็นเช่นที่เคยเป็นมาอีกยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่กล่าวถึงความสงบ ขณะจะใช้ปัญญา เมื่อจิตเคลื่อนที่ออกมา เพื่อสู่อารมณ์แล้ว เราก็ควรนำอารมณ์แห่งธรรมเข้าไป ให้จิตมีหน้าที่ทำไม่เช่นนั้นเรื่องของโลกก็จะแฝงเข้ามา จิตจะกลายเป็นโลกไป จึงต้องอาศัยปัญญา คือความพิจารณา ดูสภาพความเป็นอยู่ภายนอกและสภาพความเป็นอยู่ภายใน สภาพความเป็นมา ของทั้งข้างนอกและข้างในความเป็นไปของเขา ตลอดถึงความแตกความสลาย ย้อนเข้ามาข้างในแล้วพิจารณาออกไปข้างนอก เทียบเคียงดูให้เห็นทุกชิ้นทุกส่วน ว่ามีส่วนไหนมั่ง ที่จะพอทำความร่มเย็นให้แก่จิตใจที่เข้าไปอาศัยในสิ่งนั้นๆเมื่อสรุปความลงแล้วไม่มีอันใดที่จะให้ความสุขแก่ใจอย่างสมบูรณ์ เหมือนกับจิตที่ได้ถอดถอนออกตนออกมาจากสิ่งทั้งหลายที่กล่าวมานี้เลย ท่านที่มีความสุขอันสมบูรณ์เนื่องจากท่านได้ถอดถอนจิตใจของท่าน ออกมาจากสิ่งทั้งหลายทั้งภายนอกภายใน จนไม่มีอันใดเหลือ ตามที่อธิบายผ่านมาแล้วเมื่อ2 คืนล่วงแล้วนี้ นั่นแหละ จึงจะเป็นสันติที่แท้จริงได้ สันติอันนี้เป็นความพอดีสำหรับตัว จะมาเพิ่มอีกก็ไม่ใช่สันติ จะถอดถอนอะไรออกไปอีกก็ไม่ใช่สันติที่แท้จริง สันติอันนี้เกิดจากการถอดถอนสิ่งเคลือบแฝงทั้งหลายภายในตนออก ไม่ให้มีอะไรเหลือ นี่ท่านเรียกว่าสันติ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ ท่านเรียกว่าพูดถึงสัพอุปาทิเสสนิพพาน ธาตุขันธ์จะเป็นเรื่องของธาตุของขันธ์จะเป็นเรื่องของโลกอยู่ตามธรรมดาของเขา แต่ใจที่ถึงสันติอันแท้จริงแล้วก็ต้องเป็นอยู่เช่นนั้น เมื่อสลายจากสภาพอันนี้แล้ว สภาพนี้ก็หมดสมมุติไปในความว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ส่วนจิตที่พ้นจากความสมมุติ ไปแล้ว ก็ไม่มีสมมุติอันใดที่จะตั้งชื่อตั้งนามอีก เพราะมันไปก่อกำเนิดเกิดขึ้นที่ไหนให้เป็นตัวสมมุติขึ้นมา เรื่องการเกิดการตายความทุกข์ความลำบากซึ่งเป็นตัวสมมุติ จึงไม่ได้เกี่ยวกันกับจิต ประเภทที่นอกจากสมมุติดวงนั้น นั่นท่านเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน วันนี้อธิบายธรรมะเพียงย่อๆเท่านั้น ขอให้ท่านนักใจบุญทั้งหลายนำไปพิจารณา และอบรมตนเอง ให้เป็นไปไม่ได้มากก็วันละเล็กละน้อย เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันก็จะมีจำนวนมาก แล้วก็จะกลายเป็นผู้มีสมบัติมากขึ้นมาภายในใจที่สั่งสมตลอดเวลานั่นเองขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้